สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ค้าสิพามาเล่นหำบายหำเนาะ <laughs> หำอีหลีเด้ นี่เบิ่งเด้อ อันนี้เป็นหำมันอ่อนมันแซงเด้อจ้าเนาะ อันนี้เป็นเผือกค่ะ แล้วก็มีหำมันบักเห็บ หำมันไข่จ้ะ บ้านข่อยเอิ้นว่าหำเด้อ อยู่นี่บ้านอื่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นหยัง แต่ว่าแม่ค้าเอิ้นว่าหำมันเนาะจ้ะ <laughs> ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้หำเด้อค่ะ เรียนเชิญได้ที่ตลาดป่าดงเย็นเนาะค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ถ้ามาจับมาบายหำซื่อๆนี่แม่ค้าบ่คิดเงินเด้อค่ะ บายได้กำได้จับได้หรือว่าสิเอาหำมาดมก็ได้ <laughs> บ่คิดเงินค่ะ แต่ว่าถ้ากำแล้วบายแล้วติดใจหำเนาะจ้ะ อยากได้หำกลับบ้านต้องซื้อเด้อ บ่มีฟรี <laughs> ถ้าบายแล้วติดใจเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ลามกเด้ อันนี้อีหลี เอิ้นหำอีหลีค่ะ เรียนเชิญได้เนาะ แต่ว่าขออย่างเดียว อย่าบายแฮงกำแฮง ข้อยย้านหำแตก